Toyota Alphard รุ่นปี 2026 แบบ 7 ที่นั่งเป็นรถมินิแวนระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความหรูหราสะดวกสบาย และการโดยสารที่เหนือระดับทั้งสำหรับครอบครัวระดับไฮเอนด์ผู้บริหาร หรือการเดินทางไกลที่ต้องการความเงียบ และความเป็นส่วนตัวรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Alphard ที่เน้นความหรูหราแบบ VIPVan แต่มีการปรับดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัย และสมรรถนะให้ทันสมัยขึ้น เพื่อแข่งขันกับคู่แข่งในกลุ่มรถตู้หรูระดับโลกดีไซน์ภายนอกของ Alphard 2026 มีความสง่างามและทรงพลังมากกว่าเดิม ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ลวดลายใหม่ แบบโครเมียมเต็มพื้นที่เส้นสายตัวรถโฉบเฉี่ยว และสะท้อนถึงความเป็นรถหรูระดับเรือธงไฟหน้าเลดแบบ LED ที่ออกแบบเป็นเส้นคมสไตล์โมเดิร์นช่วยเพิ่มความโดดเด่นในยามกลางคืน พร้อมกันชนหน้าทรงใหม่ ที่ทำให้ตัวรถดูมีมิติ และภูมิฐานมากขึ้นด้านข้างตัวรถเน้นความเรียบหรูและเนียนตามือจักรประตูโครเมียมระบบประตูสไลด์ฟ้าคู่ที่เปิดปิดได้อย่างนุ่มนวลด้วยระบบกันสะเทือนมอเตอร์ใหม่ เส้นสายด้านท้ายยังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง เพิ่มความทันสมัย และดูมีความเป็นรถหรูระดับผู้บริหารอย่างชัดเจน สำหรับภายในห้องโดยสาร Alphard 2026 7 ที่นั่งยังคงเน้นความหรูหรา และความสบายระดับ First Class เบาะนั่งแบบแยก Captain Seat แถวกลางขนาดใหญ่ ปรับไฟฟ้าพร้อมที่วางขาแบบออโตเมนช่วยเพิ่มความสบายสำหรับผู้โดยสาร โดยเฉพาะการเดินทางไกลวัสดุภายในใช้หนังระดับพรีเมียมพร้อมแผงตกแต่งแบบลายไม้เงาหรือวัสดุเมทัลลิกที่ดูทันสมัยเพรียวหรูพื้นที่ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้โปร่งและเงียบเป็นพิเศษ ด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันหลังคามา พร้อมแสงไฟ Ambient และปรับสีได้ช่วยเพิ่มบรรยากาศหรูหราเหมือนห้องรับรองส่วนตัว หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงรอบทิศจากแบรนด์ระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดเหมาะกับการรับชมภาพยนตร์ ระหว่างเดินทางผู้โดยสารแถวหลังยังมีหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับความบันเทิงรวมถึงพอร์ตชาร์จ USB-C และระบบไฟฟ้าในหลายตำแหน่งเบาะแถว 3 สามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ สัมภาระทำให้ใช้งานได้หลากหลายทั้งครอบครัวและธุรกิจ ด้านสมรรถนะ Alphard 2026 คาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดเป็นหลักรวมถึงขุมพลังเบนซิน ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่